พลเอกชาติชาย ชุณหะวัณ นายกรัฐมนตรีคนที่ สิบเจ็ด ของประเทศไทย พลเอกชาติชาย ชุณหะวัณสอบเข้าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าด้วยเหตุผลที่ว่าผมอยากเป็นทหาร สิ่งที่ผมปรารถนาที่สุดคืออยากไปรบ พลเอกชาติชาย ชุณหะวัณได้สมรสกับท่านผู้หญิงบุญเรือน ชุณหะวัณ ซึ่งท่านเป็นหลานอาของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีบุตรคือคุณวานีชุณหะวัณและคุณไกรศักดิ์ชุณหะวัณ พลเอกชาติชาย ชุณหะวัณเป็นผู้ที่ทำให้ประเทศไทยรอดพ้นจากสงครามอินโดจีน โดยการเปิดสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศจีน การทำงานทางการเมือง พลเอกชาติชาย ชุณหะวัณได้เริ่มเข้าสู่การเมืองอย่างเต็มตัวหลังจากเป็นนักการทูต โดยเริ่มจากการดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการเมือง และการเป็นรัฐมนตรี ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พลเอกชาติชาย ชุณหะวัณ ซึ่งดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคชาติไทย ได้รับคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ในขณะนั้นได้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรค และได้จัดตั้งรัฐบาลขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบเจ็ด ของประเทศไทย ผลงานสำคัญของรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกชาติชาย ด้านเศรษฐกิจ ผลักดันให้เศรษฐกิจของไทยเติบโตสูงสุดในโลกถึง สอง ปีซ้อน เปิดตลาดอินโดจีนและตลาดจีนตอนใต้ โดยให้ประเทศไทยเป็นสปริงบอร์ด ด้านอุตสาหกรรม พบก๊าซที่จังหวัดขอนแก่นและพบน้ำมันที่จังหวัดกำแพงเพชร เปิดสำรวจเหมืองเกลือโปแตสจังหวัดชัยภูมิ เปิดนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดและแหลมฉบัง เร่งรัดผลิตภัณฑ์จากอุตสาหกรรมยาง และการกระจายอุตสาหกรรมสู่ชนบท ด้านการปรับปรุงระบบราชการและการเมือง ปรับปรุงและพัฒนาระบบราชการไทย เปิดเป็นศูนย์การฝึกอบรมนักบริหารฝ่ายการเมือง บูรณะระบบโครงสร้างองค์การ และระบบสวัสดิการข้าราชการ ด้านสังคม ผลักดันให้มีกฎหมายประกันสังคม ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้แรงงานในปัจจุบัน และให้ความสำคัญต่อปัญหาสิ่งแวดล้อมและผลกระทบต่อสังคมและชุมชน ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นโยบายการเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้า ดำเนินการให้ทุกประเทศในอินโดจีนหันมาเจรจาหารือกับไทยทางด้านการค้า การลงทุน และนำไปสู่การสร้างสันติภาพถาวร ด้วยเหตุนี้เองทำให้ท่านได้เป็นที่ยอมรับของนานาชาติ จนกล่าวขานยกย่องพลเอกชาติชายว่าเป็นมิสเตอร์อินโดจีน นอกจากนี้แล้ว ยังผลักดันให้เกิดความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก หรือเอเปก จึงนำไปสู่การสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาว สะพานแห่งนี้คือสัญลักษณ์แห่งสันติภาพที่ถาวรในภูมิภาคนี้อย่างแท้จริง และยังเปิดสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆทั่วโลก วาทะเด็ดของพลเอกชาติชาย ชุณหะวัณ No problem ไม่มีปัญหา หลังจากดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ท่านได้ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยตั้งแต่เกิดการรัฐประหาร เนื่องจากเกิดความแตกแยกอย่างหนัก มีการแบ่งออกเป็นสองขั้ว ซึ่งขณะนั้นเกิดเสียงเรียกร้องถึงพรรคการเมืองอันเป็นทางเลือกที่สามเกิดขึ้น ทำให้ท่านหวนคืนสู่เวทีการเมืองอีกครั้ง เป็นการหวนคืนเพื่อตั้งพรรคการเมืองอันเป็นทางเลือกที่สามให้กับประชาชน โดยให้ชื่อพรรคว่าพรรคชาติพัฒนา โดยมีแรงบันดาลใจในการทำพรรคการเมืองนี้ว่า มีเพื่อนฝูงได้มาปรึกษาหารือกันว่า ขณะนี้สถานการณ์ทางการเมืองค่อนข้างสับสน แตกแยก จึงอยากรวบรวมนักการเมืองที่มีความรู้ความสามารถ เป็นที่นิยมชมชอบของประชาชนมาอยู่ด้วยกัน เพื่อจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่นี้ โดยท่านได้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรค ต่อมาพลเอกชาติชาย ชุณหะวัณได้ลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดนครราชสีมา และชนะการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครราชสีมา ถือเป็นการเริ่มต้นบทบาททางการเมืองใหม่อีกครั้ง และเป็นบทบาททางการเมืองมาโดยตลอด พลเอกชาติชาย ชุณหะวัณได้ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ณ โรงพยาบาลคอมเวล สหราชอาณาจักร รวมอายุได้ เจ็ดสิบแปด ปี